สวัสดีครับโอ้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run OvenBreak ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุกกี้ใหม่นะครับผมลืมชื่อมันไปแล้วนะครับไม่รู้ชื่ออะไรชื่อคลิปก็บอกแล้วก็ผัด2ใช้เป็นฉลามเชอร์เบตหรือน้องโอของเรานะครับสมบัติเนี่ยก็จะมีกระจกแล้วก็ Eater Cheese แล้วก็ไข่นะสมบัติไข่ผมเจอเซตนี้มาจากจัดอันดับ ranking ในเกมซึ่ง high score ของเซตนี้ที่มีคนทำได้ก็คือ 479 ล้านนะครับซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าจะเล่นในนี้ได้สัก 470 นี่ก็บุญแล้วนะ นะครับแล้วก็เซตนี้เนี่ยผมหยิบมาเล่นถึงแม้ว่าแต้มมันอาจจะดูไม่เยอะแต่หยิบมาเล่นเพราะคิดถึงน้องโอนะครับคือถึงแม้ช่วงนี้น้องโอจะกลับไทยเราก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเลยนะครับผมนะก็เลยเล่นให้มันหายคิดถึงซะหน่อยนะครับน้องโอเรา น้องโอนี่โอ้โหมีคอมเมนต์บอกว่าเสียดายที่ปั้นน้องโอมาอะไรเงี้ยนะครับโอมันไร้ประโยชน์ก็อย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้นะครับมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วมีเซตนี้แหละแต่จริงๆเซตนี้เนี่ยแต้มมันก็อยู่แบบว่าอันดับประมาณกลางๆนะของ M1 นะแบบว่า 6 7 อะไรพวกเนี้ยนะครับคือไม่ได้ดีนะครับแต่ก็ถ้าในเซตที่เป็นผัดหนึ่งอ่ะก็น่าจะดีสุดแล้ว <laughs> แต่คือเทียบสู้ meta ไม่ได้พวกน้องไทม์นางฟ้าทะเลมากะลงอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับผมเซตนี้เนี่ยก็ผมก็ทายไว้ตั้งแต่ตอนที่มันอัปเดตแล้วแหละว่าถ้ามันใช้ skill แบบว่าหลอด skill พอใช้เครื่องยนต์แล้วมาขึ้นเครื่องกลางเนี่ย น่าจะมีเซตที่ใช้สมบัติไข่มาก็มีเซตนี้จริงๆนะครับคือเซตนี้เนี่ยผมลองไปแล้วตาหนึ่งนะครับผมอธิบายก่อนว่าเซตเนี้ยเจ้าตัวไม้แรกเนี่ยนะครับมันจะตายก่อนถึงขวดเลือดเลยแล้วก็น้องโอผัด2เราฉลามเชอร์เบตก็จะออกมาเก็บขวดเลือดได้2ขวดก็จะใช้ skill สุดท้ายทันตาม pattern ที่ปกติเราใช้เมื่อก่อนเลย นะครับผมแต่เจ้าตัวนี้จะมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ ไม้แรกตอนที่วิ่งจบอะครับบางทีถ้าเราวิ่งยื้อเกินไปอะครับมันจะไปถึงขวดเลือดแล้วเจ้าตัวนี้มันจะเก็บขวดเลือดแทนมันทำให้ฉลามเชอร์เบตเราเนี่ย ไม่ได้ขวดเลือดซึ่งแต้มมันจะหายเยอะมากผมอัดไปตาหนึ่งก็ แป๊กไปแบบนั้นแหละ <laughs> โอเคอันนี้คือรู้แล้วว่าต้อง ผมจะเล่นแบบไม่ยื้ออะไรนะก็คือผัดแรกคือไม่โดดไม่อะไรเลยนะคือใช้ skill เสร็จหรือชุบชีวิตก็เดินอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องอะไรเลยมันใช้ skill ทันอยู่แล้วนะครับ มา ตอนนี้ลงจากบนทางด้วยแต้ม188ล้านนะครับผมนะ เจ้าตัวนี้ปรับใหม่ก็เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะมากนะครับคือมันก็ไม่ได้แบบง่ายขนาดแบบว่าใครๆก็เล่นได้แต่มันมีความยากนิดนึงตัวนี้ต้องควบคุมจังหวะนะครับแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนเยอะแล้วเมื่อก่อนนี่แบบร้องไห้ <laughs> เมื่อก่อนไม่ไหวจริงนะไอ้ก่อนอัปเดตนะไม่รู้ว่าใครที่ดูคลิปนี้ทันก่อนอัปเดตหรือเปล่าที่ตอนแรกเนี่ยปุ่มสีฟ้ากับสีชมพูมันจะสลับกันมาแบบ ไม่ได้มาตามฝั่งอะครับมันมีบางทีมาอีกฝั่งบ้างอะไรพวกนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเซตนี้เนี่ยเวลาใช้ skill เนี่ยก็คือเราเน้นทำลายสิ่งของให้ได้เยอะๆเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเราเน้น Eater Cheese เนี่ยมัน combo กับตระกูลทำลายทำลายทำลายนะครับ ก็จะยิ่งแจ่มมากต่อไปนะครับ เตรียมใช้ skill สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ขวาขวาซ้ายซ้ายครับ แล้วก็ไป นี่ครับ แล้วก็ตายไปแล้วก็ผลัด2กดมาต่อ อันนี้ก็จะเป็น Shining โอเค ตายเรียบร้อยเนี่ย คือถ้าผมบอกไปว่า ถ้าเรา วิ่งไกลเกินอะไรเงี้ย มันจะไป ขวดเลือดเมื่อกี้ ซึ่งมันใกล้มาก นี่ขนาดผมแบบไม่โดดไม่อะไรแล้วนะครับ มาฉลามเชอร์เบตก็ไม่มีอะไรวิ่งตามปกติเลยนะครับ สบายๆมันไม่มีโล่กันชนแต่ผมว่าผมเริ่มชินกับ M นี้แหละ เริ่มชินกับ M3 กับ4เยอะคือ3 M3 มันจะมีเซตหนึ่งเป็นเซต ไอ้โดนัทโอ้โหเซตนั้นผมเล่นแล้วมีปัญหามากเพราะว่าเซตโดนัทเนี่ยคือถ้าโดนัทเราชนตอนที่เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะโล่มันนับของสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วแต้มมันหายไปผมก็งงเหมือนกันเล่น long time เนี่ยเล่นสบายๆเลยนะพอเล่นโดนัทเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยพอเป็นเซตโดนัท ต่อครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นใช้ skill รอบรองสุดท้ายเดี๋ยวก็จะมีทีนึงแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีขวดเลือดใหญ่ต่อจากนี้นะครับผม นี่ เห็นไหมระยะมันสบายๆเลยไม่ต้องยื้ออะไรเลยนะครับวิ่งสบายๆอาจจะต้องระวังเรื่องของฉลามเชอร์เบตฉลามเชอร์เบตผมก็ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นนานมากจำไม่ได้เลยว่าล่าสุดที่เล่นนี่คือตอนตัวอะไร ตั้งแต่ลำพัทะเลเข้ามาก็ไม่ได้เล่นเจ้าตัวนี้ละมั้งเท่าที่นึกออกนะครับไกลมาก ไกลเสียเหลือเกินนะครับว่าเมื่อไหร่ นี่ เตรียมใช้ skill สุดท้ายครับ ก็จะเหมือนเดิมนะอาจจะต้องระวังเรื่องของจังหวะการโดดอะไรให้มันได้หน่อยนะครับเมื่อกี้ผมสไลด์ให้มันได้ item ให้มันเพิ่มความชัวร์นะโอเคใช้ skill สุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันว่า high score เขา479ผมขอสัก47หรือเกือบเกือบ47ก็พอใจแล้วนะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ยถึงไหมเนี่ยโอ้สัตว์เลี้ยงมันโอ้สัตว์เลี้ยงเยลลี่ออกช้าไปหน่อยนะครับจบที่469ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ